สวัสดีครับ ผมปูวิษณุเฟรมสมาร์ทโฮมบริการรับสร้างบ้าน วันนี้จะพา FC มาดู การเก็บรายละเอียดงานประกอบโครงสร้างบ้านน็อคดาวน์ขนาด 3 เมตรคูณ 6 เมตร สูง 3 เมตรนะครับ คือช่วงนี้อยู่ในขั้นตอนการเก็บรายละเอียดโป๊แต่งขอบ ของเหล็กระหว่างตัว โครงเหล็กตัวพื้นกับ ตัวเสานะครับ ก็คือสาเหตุที่โป๊นี่ก็คือเพื่อให้ ป้องกันการรั่วซึมของน้ำที่จะไหลเข้าไปในตัวบ้าน แล้วก็ทำให้ตัว โครงเหล็กดูสวยงามและ เรียบเนียนขึ้นมานะครับ การโป๊นี่ก็คือจะใช้โป๊สีโป๊ เหล็กในการโป๊นะครับ ก็คือสีโป๊ที่ใช้ในการพวก อุตสาหกรรมรถยนต์ พอเราโป๊เสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็จะมาทำการ เจาะรู ของเหล็กเหล็กที่ใช้ในการทำตัวรับผนังนี่ก็คือจะเป็นเหล็กฉาก เหล็กฉากหน้าที่ของมันก็คือใช้สำหรับรับผนังของแผ่น แซนด์วิชพาเนลก็คือแผ่นแซนด์วิชจะใช้สำหรับในการประกอบตัวใช้ผนังอาคาร และขั้นตอนก็คือจะมีในส่วนของที่เป็นตัว เหล็กรับ เสาตัวส่วนที่เป็นสำหรับใช้สำหรับห้อยยกตัวบ้านนะครับ จะใช้แผ่นเพจขนาด 12 มิล ในการเชื่อมประกบข้างเสา